สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เข้าสวนยามเช้าค่ะ ฝนตกรินปรอยๆ ฟังเสียงนกค่ะ เจี๊ยวจ๊าวมากเลย เสียงนกมื้อนี้นกเล่นน้ำฝน มันดีใจซั้นแหล้วฝนตกค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาย่างเลาะสวน บักหุ่งบุ๋มยังบ่ทันได้เอาออก ยังบ่ทันได้เอาเข้าร่มค่ะ เอาเข้ามารับแดดก่อน สี่ต้นสี่กระถาง หาหม้องลงก่อนค่ะ อู้ ออนซอน เข้าสวน ชมบักพริกในกระสอบ เอานั่นแดดมาละคราวเดียว แดดมาแล้ว เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอยู่ค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวครึ้ม เนี่ยบักพริกของเรา หลังจากที่บุ๋มเหลือไว้จากคลิปที่แล้วที่บุ๋มทำคลิปไปเก็บไปอยู่ประมาณสี่ห้าหน่วยค่ะ ต้นนี้นะ ก็เริ่มสุก เริ่มสุกแล้วค่ะ แต่บุ๋มยังบ่เก็บนะ คลิปนี้บุ๋มยังบ่เก็บค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง คลิปนี้มาชมสวนซื่อๆ ชมสวนฝนตกค่ะ เที่ยวหยุดเที่ยวตกอยู่ฝนน่ะ เบิ่งบักพริกเฮาแหน่ ตาสะออนบ่บักพริก คืองามแท้ ถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ จักบาทก่อน อื้อ ถ่ายไว้ก่อน อู้ สวยงามแท้ เริ่มแดง สีขาว สีส้ม สีแดงอะค่ะนี่ เป็นตาปลูกไว้เป็นไม้ประดับ ปีหน้าสิดูแลดีๆอยู่ค่ะ สิดูแลสิบ่พยายามบ่ค่อยเล่นหลาย ปีนี้เล่นหลายโพดบักพริกเลยตาย บักพริกเลยตายแล้วบ่เหลือบักพริกขี้หนูขาวบ่กี่หน่วยบ่กี่ต้น ต้นเดียว ต้นเดียวก็เหลือกินแล้วเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ปลูกกินเอง อู้ งามให้ทุกช่อทุกพวงเลย เอาเลย เอาโลดพี่ข้างล่างก็มี แต่หน่วยใหญ่ๆเป้งๆ พู้นไปทางพู้น บักพริกช่อจีนเรา หันมาทางนี้ก็บักพริก พริกขี้หนูสวน คนละแบบกัน เห็นบ่ พริกขี้หนูสวน ผมว่าจะไปเอาน้ำมันนั้นมารดให้อยู่นั่น จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เก็บออกเบิดก่อนค่ะ เก็บออกแล้วค่อยมารดบำรุงให้ใหม่ แต่ยังบ่เก็บช่วงนี้ทิ้งช่วงให้บำรุงไปก่อน อุ้ย จะเป็นงามแรงพวกนี้พี่ พี่แดงแล้ว แดงเต็มต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง สำหรับคนมักปลูกเนาะค่ะ ผู้ใดที่มาเข้ามาเบิ่งในคลิปบุ๋มนี่บุ๋มว่าต้องมักปลูกคือกันกับบุ๋มนี่ล่ะ เวลาเห็นบุ๋ม อ่า โพสต์คลิปโพสต์หยังลงนี่เพิ่นก็อาจจะบ่เบื่อดอกเนาะ บุ๋มคิดว่านะ <laughs> เพราะว่ายิ่งเห็น ยิ่งเห็นยิ่งเจริญหน่วยตา คือบ่จั่งบุ๋มไปเบิ่งนี่ล่ะค่ะ บุ๋มไปเห็นสวนผู้ใดบุ๋มก็มีความสุขไปนำค่ะ เดี๋ยวมายืนทางนี้เบิ่งบัดนี้ งามบ่ งามเนาะค่ะเนาะ โอ้ย งามแรง งามคักงามแน่ ผู้ใดปลูกวะคืองามแท้ <laughs> พริกหัวเรือของเรา พริกหัวเรือพันธุ์ใหม่เห็นบ่นี่ เนี่ย พริกหัวเรือพันธุ์ใหม่ จักพันธุ์ใหม่พันธุ์เก่าแล้วเนาะค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ปีกายพู้น ในคลิปที่บุ๋มเก็บไปน่ะ บุ๋มก็เว้าให้ฟังอยู่ค่ะ บุ๋มซื้อมาสิบเมล็ด ก็มาขยายออก โอ้ย งามคัก งามคัก งามแน่ ถ่ายรูปก่อนเด้อ ถ่ายอีกแล้วค่ะ ถ่ายเก็บไว้ เข้าสวนในยามฝนตกนี่เห็นบ่ ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนไกลบ้านเนาะค่ะ เบิ่งแหน่พี่ เดี๋ยวให้เบิ่งบักพริกช่อต้นนี้ก่อน ต้นคือใหญ่สูงกว่าหมู่ เพี้ยค่ะ เพียงแอวเอาโลด โอ้ งามงามฝนตก มาทางนี้ก็ในร่มค่ะ เบิ่งบักพริกในร่มเราบัดนี้ สังเกตเบิ่งบักพริกที่เด็ดยอดแล้วก็บักพริกที่บ่เด็ดยอดเด้อค่ะ อันนี้บักพริกสามต้นอยู่ในนี่บ่ได้เด็ดยอด แล้วก็อยู่ในร่มพร้อมค่ะนี่ ในร่มนี่ล่ะ กระถางนี่ล่ะที่บุ๋มใช้หว่านเมล็ดค่ะ เวลาเขาเกิดขึ้นมาบุ๋มก็จิ้มออก ในกระถางน้อยๆแน่ๆ ตั้งไว้ข้างบ้านทั้งพู้นตายเบิด แดดเผา เบิ่งผัก ผักกระสังของเรา ผักกระสังได้เมล็ดแล้วไปหว่านแล้วบ่รู้ว่าจะเกิดบ่หว่านอ้อมสวนอยู่ค่ะ เมล็ดน้อยๆนี่ผักสังกินได้เด้อค่ะเด้อนี่สมุนไพรนี่เห็นบ่ บุ๋มกินจนบุ๋มติดใจแล้วค่ะ อยู่นำบ้านบุ๋มเตะถิ้มพู้นเด้ บ่ได้สนใจย่างผ่านซื่อๆค่ะนี่ ผักกระสังสมุนไพร ผักสมุนไพรเรารสชาติของเขาก็สิคล้ายๆพริกไทยนี่ล่ะค่ะ คล้ายๆพริกไทยอ่อน ถ้ากินสดๆนี่รสจะได้รสชาติค่ะ คือสิออกเผ็ดๆแหน่จักหน่อย ออกฉ่ำๆน้ำ หอมๆค่ะ สำหรับคนมักกินผักสดเนาะก็สิว่าแซ่บ บุ๋มแซ่บกินทุกได้ทุกเมนูค่ะ กินกับตำซั่วบุ๋มแฮ่งมัก เว้ามาแฮ่งอยาก ขาดบ่ได้คือตำซั่วนี่ล่ะบุ๋มนี่ อันนี้ก็จะแม่นบักพริกช่อละมั้งนี่ เดี๋ยวบุ๋มแยกใส่ในกระถางไว้ค่ะนี่เห็นบ่ เขาเบียดกันโพดอยู่ในกระถางใหญ่บุ๋มก็เลย บุ๋มก็เลยเอาออกค่ะ อันนี้ก็สิแม่นบักพริกมัน พริก พริกมัน พริกแดง พริกหยังแหน่ล่ะนี่ ค่อยมาเบิ่งกัน จักสิแม่นหยัง สามต้นนี่เดี๋ยวมาลุ้น ค่อยมาลุ้นเอาค่ะ นี่ล่ะบักพริกแล้วบ่เด็ดยอดมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ อีกอย่างเขาก็อยู่ในร่มพร้อมค่ะ ต่างกันกับซุมที่เด็ดยอดแล้วก็เอาไปตากแดดเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ลดละเลิกการปลูกพริก ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขา เขาเกิดมาเรื่อยๆก็สิถอนถิ้มมันก็เสียดายเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ ดูแลกันไปค่ะ เกิดมาก็จั่งได้กิน บ่เกิดก็บ่ได้ว่ากัน เพราะว่าฤดูหนาวมันจะเข้ามาแล้ว ฝนก็ตกมื้อนี้ แต่ว่าช่วงเนี้ยเอาไว้หม้องนี้น่ะค่ะ ตอนบ่ายมาน่ะ แดดมันจะส่องอยู่ แดดมันส่องเข้ามาอยู่ค่ะ แต่ว่าผักกระสังนี่บ่มักแดดเด้อ เท่าที่บุ๋มปลูกมาเนี่ยค่ะ เนี่ยผักกระสังบ่มักแดด เอาไปตั้งไว้กลางแดดจั่งใดเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเลยค่ะ <laughs> บุ๋มก็เลยเอามาไว้ร่มค่ะนี่เห็นบ่เป็นด่างๆนี่เพิ่งแต่ฟื้นมา บ่มักแดดรึใดบุ ขนาดเป็นใบอวบน้ำต้นอวบน้ำเดะนี่ค่ะ บ่มักแดดจัด เพราะว่าแดดอยู่นี่เวลามันมานี่ มันเผาตายฮอดคนพู้นค่ะ <laughs> แดด แดดแรงคักอีหลี เอาเว้ามากแล้วเว้าหลายแล้วค่ะ เว้าโดนแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ โอ้ยให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวชวนชม ชวนชม พันชมใบค่ะ เอาชมใบ บ่ค่อยได้ดูแล บ่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขา ปีนี้บ่ออกดอกเลย บ่ได้เปลี่ยนกระถาง บ่ดูแล บ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ แต่เหลือโตนอยู่ตั้งแต่ปลูกผักมานี่ เดี๋ยวจะได้ดูแลให้เขาอยู่ค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ